มาร่วม
บินมาจากบรูไนรู้จักกับคุณหนูเลยอ่ะเชิญมาหน่อย
อุตส่าห์บินมาจากบรูไนเลย
อ่ะเพื่อนเขาตอนสมัยเล่นบอลด้วยกัน
เอา
อ๋อเล่นบอลด้วยกัน
<laughs> บอล ไปเล่นไม่ดีอ่ะจริงหรือเปล่า
เชง
เอาเอานักมายากลมาดูหน่อย
อ่ะเรียกมาเรียกมา
พบกับมายากลจากประเทศบรูไนครับไมเคิลชายแดน
ไมเคิลหรือหมาจูฮะเนี่ย โอ้โห นั่น อ๋อ
มารยาทดี
นั่นเหอกล้องอีกต่างหาก ฮัลโหล
ฮัลโหลอย่าบอกฮาเป็นเล่า
เอา เอ่อฮัลโหล what's your name?
What's your name? Uh, My name is Michael Michael
Michael
Michael
Michael Jordan
Michael ชายแดน
อยู่เขมรไง
I come from เวลูกา
อเมริกา
ล่ำลูกานะ
โอ้ยเป็นคนลำลูกกาหรือไง
อันนี้แขกผู้เกียรติชมตลกมาเยอะแล้ว
ครับ
วันนี้ผมจะสาธิตวิธีเล่นให้ดูกันเขาเรียกเมจิกมายากล
อ่ะ Magic Show
แขกผู้เกียรติที่ดูวิดีโอนะฮะและดูที่ทางร้านวิลล่าของเราแล้วก็ทางบ้าน
ครับ ฮะ อ่า
ทางบ้าน
อันนี้คือเขาเรียกว่ากลพื้นฐาน
พื้นฐาน
นี่
ท่านสามารถเอาไปเล่นกับญาติพี่น้องได้
ใช่
กลสนุกสนุก
นี่
สนุก
นะฮะกล
จำกลกันแต่เด็กๆเยาวชนหนูๆน้องๆที่อยู่ทางบ้านอย่าไปจำการสูบบุหรี่เป็นสิ่งไม่ดี
อย่าเลียนแบบ
อย่าเลียนแบบจำกลได้
อืม ครับผม
กลเป็นของโกหกนี่
ครับผมอันนี้เป็นกลพื้นฐาน
ออกกลขั้นพื้นฐาน
กลนี้มุกนี้ไม่ขำฮะแต่ทึ่งฮะ
อ๋อ ทึ่งเลย
สายตาท่านผู้ชมกับมือผู้แสดงว่าใครจะเร็วกว่ากัน
อ่า
อันนี้คือบุหรี่ฮะ
ใช่ฮะ
บุหรี่
บุหรี่
เข้าจมูก
อ่า
ออกหูฮะ
อ๋อ
อันนี้กลพื้นฐานยังยังไม่ขำไม่ขำ
กลพื้นฐาน มันยังไม่ขำพวกฟิลิปกว่าจะดังต้องเล่นกลมันนี้มาก่อน่
ใช
เอาเอาใหม่เอาใหม่ชัดๆอ่ะ
บุหรี่ เข้าจมูก
นั่น
ออกหูนี่
แล้วถ้าเกิดว่าชาวต่างชาติดูวิดีโออยู่อ่ะเป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อ่ะ
Cigarette
นี่
in nose เออทำไมมันงอวะเนี่ย
เอ
เอาใหม่เอาใหม่
อาเอาใหม่
บุหรี่เข้าจมูก
อ่ะ นั่น
ออกหู
เยี่ยมอังกฤษ
Cigarette in nose out ear
ว้าวแล้วถ้าเกิด้ว่าวิดีโอไปอยู่แถวเยาวราชคนจีนน่ะ
โอ
คนจีน
ภาษาจีน
หน้ากูคือคนจีนอยู่บ่
อ๋อไม่เกี่ยวกันหน้า
พูดได้ไหมล่ะ
เออเราก็แซ่เหมือนกัน
แซ่ไหนอ่ะ
แซ่น้ำปลา
แช่น้ำปลา
เอาภาษาไทยใหม่
บุหรี่เขาจะเอออย่าไปบังเลย ทางบ้านทางบ้าน
อ๋อทางบ้านทางบ้านด้วยนะ
อ๋อทางบ้านทางบ้าน
บุหรี่
อ่ะ
โอมา
ขยับไปหน่อย บุหรี่
อ่า
สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
เอ้ยโชว์ก่อน
เฮียตั้งใจดูเฮียนี่เพิ่งเดินทางมาจากฮ่องกง
ไปมาทำไมอ่ะ
เล่นหนังคู่แข่งกับหลิวเต้าหัว
เรื่องอะไร
โอ้โห
ไขมันฆ่าขยันแตะ
เฮ้ยเฮียเขาสมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์นะ
น่ะเห็นไหมไปว่าเฮียเขาบุหรี่หล่นเลย
บุหรี่บุหรี่
บุหรี่
บุหรี่เข้าจมูก
อ่ะ นั่น
ออกหู
ภาษาอังกฤษ
Cigarette in nose เอาเอีย
อ่าภาษาจีน
ชัดเจน
เออ
หองเกียนาใส่ผีนา ออกหยีนา
เฮ้ย ออกหูสิ
หูจีนก็เรียกหยีหยี
อ๋อภาษา
อ๋อ
หยีหยี
จีน
หูจีนพูดตรงไม่ได้เออ
ทางบ้านทางบ้าน
บังมุมกล้องบังมุมกล้อง
เรื่อง บังไม่ได้ เรื่องมากเหลือเกินแกเนี่ย โอ้ย
หาอะไรเนี่ย
เห็นกล้องชอบหลอกกล้อง
อ๋อชอบหลอกกล้อง
โอ้ยแกน่าน่ากลัวกว่ากล้องอีกเอาบุหรี่อ่ะ
อ่ามาบุหรี่เข้าจมูก
อ่ะ
ออกหู
อังกฤษ
เฮ้ยมันเริ่มงอมากกันเลยนะ
เบาๆสิ
Cigarette in not area
อ๋อ
ภาษาเกาหลี เออไปต่างประเทศได้มวนเนี่ย
เกาหลีบอก
เออเกาหลี
บุหรี่
อ่ะฮะ เออ
อ้าว
บุหรี่
เออ
เขาจะมี
เออ
ออกมองไหนล่ะเฮีย
เฮ้ย ไปถามเฮียเขาได้ไงมึงออกให้ได้ออกไม่ได้มึงตายอ้าว
นะ เอาออกให้ได้เอ้ยอย่าบังกล้อง
อ่า
บังกล้อง
เลยบังกล้องบังกล้อง
ออกให้ได้ห่วงมุมกล้องอยู่นั่นน่ะอ่ะ
บุหรี่
เออ
เขาจมูก
เออ
ออกหยี
เกาหลี
เกาหลี
เกาหลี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 
เออ
บุหรี่
เออ
เขาจะมี
เออ
ออกหูจีนนี่แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อจีน
ไปยืมหูจีนเขาไง
ใกล้กันหน้าคล้ายๆกัน
ภาษาไทยภาษาไทย
บุหรี่
อ่า
เข้าจมูก
อ่า
ออกหู
อังกฤษ
Cigarette in not area
อ่าภาษาไหหลำ
ให้ลำมันหลายภาษาเหลือเกิน
เออ ไหหลำเออไปเล่นต่างประเทศไงหลายประเทศ
ภาษา บุหลาม
เออ
เขาจะมาม
เออ
ออกหามแล้วไอ้
เฮ้ย
โอ้
ไปออกหำได้ไงอะ
ออก มันสลามนั่น
สละอำ
<laughs> สระ แหมเก่งภาษาเนี่ยนะสระอำ
เอาบังบังกล้องบังกล้อง
โอ้บังไม่ได้เว้ยบังมุมกล้องบังมุมกล้อง
ขออีกเที่ยวหนึ่งเอาบุญเอาภาษาไทย
ภาษาไทย
อ่ะ
บุหรี่
เฮ้ยภาษาไทย
บุหรี่
เออ
เข้าจมูก ออกหู
อังกฤษ
Cigarette in not area
อ่าภาษาลาว เออหน้ามึงให้ด้วยนะ เออ
เยซู
เออ
เขาหูดัง
เออ
ออกหูดัก
ออกหน้าเกียรติโชว์เลยดีกว่า
มัวมัวจะมาเข้านู่นเข้านี่มึงโชว์ได้ไหมเนี่ย
โชว์เลยโชว์เลยนะ
อ่ะโชว์เลยนะ
โชว์เลยอ้าว music จ้า
อ่ามา
สายตาแขกผู้เกียรติทุกท่านหรือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านจับจ้องกันให้ดี คนเป็นของโกหกตาดีก็จับได้ตาร้ายจับไม่ได้ จ้องดูนะฮะ ดูให้ดีฮะวับในปากฮะในปากอ๋อนึกว่าหายไปไหน
โอ้โหไฮเฟกเพียบเลย
เขาจะทำอะไรกับบุหรี่มวนนี้อะไรจะเกิดขึ้นติดตามดูกันให้ดีอย่าได้คลาดสายตาเป็นอันขาดน้องๆอย่าเลียนแบบการสูบบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่อันนี้คือการแสดง เขาจะแจ้งจุดไปที่บุหรี่ วับบุหรี่หายไปด้านซ้ายกลับมาด้านขวาเขาเยี่ยมมาก
โอ้โห
เยี่ยมมากฮะไม่มีคำว่าร้อนเขาร่ำเรียนมาหลายปีฮะ ไม่ร้อนนะฮะอีกเที่ยวสิฮะเชื่อ จะหายไปด้านซ้าย โผล่ด้านขวา
โอ้
ไม่มีร้อนสำหรับเขาไม่มีร้อนนะฮะ
โอ้โห
เขาร่ำเรียนมานานแล้ว
ไม่น่าเชื่อ
ดูให้ดีฮะ เหยียบเหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้ว เหยียบขยี้โผล่มาข้างบน
เหยียบ
โอ้
ไม่มีร้อนฮะ
โอ้โหแย่แน่น่ะ
ท่านผู้ชมนี่ ดูได้ฮะไม่ร้อน หักหักหัก หักเป็นสองท่อนนะฮะ
อ๋อ หักเป็นสองท่อน
ดูให้ดีนะฮะ ซูมนะฮะ สูบสูบสูบเข้าไปโชกนะฮะ ดูให้ดีนะครับอะไรจะเกิดขึ้นดูให้จับจ้องให้ดีวับ เรียบ ว้าว
โอ้
สุดยอด
เยี่ยมจริงๆโว้ย
น่าทึ่ง
อะไรจะเก่งปานนั้น
น่าทึ่ง
อีกเที่ยวหนึ่ง มุมกล้องมุมกล้องเลยกล้องนู้นเลยอ่าอ่าวับเรียกกลับมาเรียกกลับมาเยี่ยม
เยี่ยม
โอ้
สุดยอดนะ อะไรจะเก่งปานนั้น อ๋อตอนนู้นบอกไม่เห็นเห็นไม่ชัดอีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่ง อีกเที่ยวหนึ่ง ชัดๆวับเขาเก่งไหม
เนี่ย คนไทยเราเนี่ยนะ
ใช่
ถ้าจะเล่นอะไรนี่ตั้งใจเล่นนี่ไประดับโลกได้นะ
ได้
อ๋อต้องส่งเสริมกันดิ
ไม่ใช่ว่ากายกรรมเปียงยางกายกรรมกวางเจา
อ่า ใช่ เออ
ไปดูคนไทยเราเนี่ยคนไทย
เจ้าพ่อเจ้าแม่มึงจะไหนนะ มันยังลิ้นกูพี่โอ้แม่จ๋าแม่จ๋าลิ้นพอง
อย่าไปหลอกเขาสิเล่นกลต้องเล่นจริงๆมีบุหรี่สักมวนไหม
เล่นได้แล้วเราอ่ะ อ้าว ขออีกแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วดูไว้เป็นตัวอย่าง
อ่า
อันนี้เก็บหน้าวิลล่ามา
อ่ะเก็บได้อีกแล้วเหรอ
ผมชอบ Made in Thailand กองทิพย์ก็ดูได้
อ๋ออ๋อมามาอ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่ะ บุหรี่เนี่ยอยู่ที่ทำไม
สองบาทเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวคืน
เอาคืนแล้วคืนเดี๋ยวคืน
ไม่ไม่ได้ใช้อะไรนี่มาโชว์เฉย
โชว์โชว์
โชว์ได้นะ
อ่า
ๆไม่ต้องไม่ต้องไป
เฮ้ยมึงอิจฉากูนี่หว่าเนี่ยมึงอิจฉากูมึงกลัวกูดังกว่ามึงไงแม่กูโชว์ที่เดียวแขกถ้าบอกว่าตบไม้ตบมือมึงจะมึงอิจฉากูไงมึงอ่ะเอ๊ะไอคนเนี้ยอ่ะลองโชว์ดิ
กูทำได้ ไม่ได้อิจฉา
แล้ว
เอ๊ะมึงจะเอายังไงแน่
มึงจะดุทำไมวะเนี่ย
บุหรี่นี่ไม่ต้องหักทำให้หายไปเลย
ทำได้เหรอ
ทำได้
เฮ้ยอย่ามาโกหกกันนะ
อ่ะเดี๋ยว
แขกผู้มีเกียรติมานั่งนี่ไฮโซตอนนั้นรู้หมด
คอย
อ่ะ
รู้ว่าคู่ไหนได้คู่ไหนเสียรู้ไปหมด
ดูแล้วกัน บอลบอลนั่นบอล
เอาบอลละ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่พูดถึงเรื่องบุหรี่
อาบุรี
นับหนึ่งสองสามบุหรี่หาย
อ่า
ทั้งแท่งแบบนี้เลย
นี่แหละฮะ
ไม่ต้องหักเลย
จะโกหกก็เปล่า
อ่ะดนตรีดนตรีดนตรีมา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 
อ่ะ มาโดนตีโดนตี
ไม่ไม่ต้องดนตรีไม่ต้อง
ฮะ
โชว์เดี่ยวเดียว
เฮ้ยเดียว
โชว์เดี่ยวแทนรัวกองเฉยๆรัวอ่า background นิดนึงอ่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยชื่ออย่างกับนักเล่นกลน้ำหลวงเลยนะน่ะ
ต้องนับไหมต้องนับไหม
ชื่อแทน
อ่ะ
อ่ะอ่ะ
นับให้นะนับให้
ดูให้ดีนะฮะดูให้ดีนะครับ
ดูให้ดีๆดูให้ดีๆ
สายตาท่านผู้ชมหันมาดูมือผู้แสดงว่าเขาจะทำเช่นไรแขกผู้ท่านต้องตีตาดูนะฮะ
อ่ะ
อ่ะนับหนึ่ง
ดูนะฮะ
นับสองนับสาม
โอ้โห
โอ
โอ้โห้
เฮ้ย
คนพ่อคนแม่มันก็เก่งห้ามหายไปไหนปะเนี่ยเฮ้ย
ไฟบันพลือเออ
มันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
มันมันต้องฝึกไงต้องฝึกอ่า
ต้องฝึก เฮ้ยมึงอิจฉากูเปล่าเนี่ย
ต้องฝึกต้องฝึก
มึงอิจฉากูเนี่ยกูเล่นกูมายากลมึงอิจฉากูอย่ามาโชว์มั่งนะมึงอย่ามีความสามารถ
ก็มึงทำหายได้
มึงไม่เอาไปตั้งคณะอูทะเล่นล่ะ
อ่ะกูก็ทำหายได้
ทำไมน่ะอ้าวมึงออกมาได้ไหมล่ะ
เรียกมาใช่ไหม
เอาเรียกออกมา
นับสาม
นับสาม
ทำหายไปก็ต้องเรียกกลับมาได้
นับสาม พอหนึ่งก่อนแล้ว
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
หนึ่งสองสาม
ว้าว โอ้โห โอ้โหขอขอบคุณมาก
อยู่กับการฝึกฝนฮะไอ้เรื่องกลนี่นะมายากลนี่มันเป็นความไวไงถ้าเราทำบ่อยๆปั๊บอ่ะเราจะคล่องมันจะคล่อง
สอนได้ไหมสอนกันได้ไหมเนี่ย
พี่ สอนได้
ได้เหรอ
พี่พี่ครับอ่ะต่อบุหรี่ทำหายหน่อยดิฮะ
ฮะ ครับผม ฮะ
เอาทำหายแบบเมื่อกี้อ่ะนับนับสามนับหนึ่งนับสองนับสามน่ะ
จุดไฟแล้ว มันจุดไฟแล้วเนี่ย
เออแล้วโชว์ดิแขกให้โซเขามานั่งดูแล้วก็ต้องทำความสามารถสิเออ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเอาก็ต้องต้องทึ่งเมื่อกี้กูยังอมปากได้เลยน่ะ
ต้องทึ่งนะ
ต้องทึ่ง
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะโชว์สิ
อ่า โชว์ดิโชว์
คุยแล้วนี่
นี่นี่เห็นว่าอัดวิดีโอนะฮะ
เอ
เราก็จะโชว์ให้ดูธรรมดาผมชุดนี้ผมจะไม่เล่นเลย
อ ทำได้
อ๋อไม่เล่นเห
อ่ะ
จะไม่เล่นเคยไปเล่นครั้งหนึ่งที่อังกฤษต่อ
รอ
อ่ะ
หน้ามาร์กาเร็ต แทชเชอร์
นั่น
อ๋อ
ตอนนั้นทึ่งฮะเป็นลม
อ๋อ
มาร์กาเร็ต แทชเชอร์เป็นลม
นึกว่าโชว์ความสามารถ
อ่ะดู
เออ อ่ะโชว์โชว์พี่โชว์โชว์พี่โชว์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 อ่ะนับ
ดูดู
นับแปด
หนึ่ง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 นับสาม่
อ่ะอ่ะนับ อ่ะนับหนึ ง
เออ
สองสามโอ้
โอ้โห
พี่แขกดูที่ครับเขาทำได้ครับนี่
โอ้โห อยู่ไหนล่ะ มันหายไปได้ยังไง
เขาเก่งนะเนี่ย ไอเด็กคนนี้คนเก่งเลยเนี่ย
แม่ ไอ้นรกแม่มาหลอกคนดูได้ยังไง
เหม็นไหมเลยอ่ะ
ทำไม เดนเดนเดนิสลอตแมนเนี่ยฮะอันนี้เป็นกองหลังของชิคาโกบูล
จะ
ไม่ใช่ฟุตบอลบาสเกตบอลกองหลัง
กองหลัง
ห้องล้างห้อง
บาสเกตบอลบ้านแกเรียกมีกองหลัง
การเล่นวิทยากลมันต้องนี้
นี่พี่ชายพ่อมนะครับ
อ่า จะเล่นให้ดู
เล่นให้เบิ้งเลยครับ
อ่าเอาบุหรี่มา
อ่ะ
อ่า นี่ไฟแดงแวบแดงแวบอยู่นะ
ใช่
แดงแวบแดงแวบอ่าลองดูให้ดีจับตาดูให้ดี
จับตาดู
ดูนะครับผมเอาไฟไปจิ้มกับเทเนื้อ
เดี๋ยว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 นี่อีดอกมึงซื่อเหลือเกิน
ทำอะไรอ่ะ
มันบอกว่าจับตาดูน่ะ
เขาบอกให้ตั้งใจดู
อ่าตั้งใจดู
ตั้ง ตั้งใจดูตั้งใจดูอ่ะเอาไฟไปจิ้มกับเทเนื้อ ไม่มีความรู้สึก
ไม่มีความรู้สึก
อ๋อ
เอออ่ะดูดูดูดนตรีมา
ทาอะไรไว้หรือเปล่าน้ำมงน้ำ
ไม่มีไม่มีท่า
เฮ้ยมี มีมีน้ำมันไหมเนี่ย
อ่ะ
ไม่มี
อ่าอ่าอ่าโยโย่
ดูให้ดีนะไฟแดงๆกับเนื้อ วับ โอ้โห
สะดุ้งด้วยความเย็น
สะดุ้งนะฮะ
น้องๆข้างบ้านอย่าลอกเลียนแบบนะฮะ ไม่ร้อน
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
อ๋อไม่ร้อน
ร้อน
ขออีกสักเที่ยวหนึ่ง แขกบางท่านเมื่อกี้กำลังดึกกระดกเบียร์อยู่ไม่ทันมองขออีกเที่ยวขออีกเที่ยว อีกเที่ยว
อ่ะ ซกหน่อยซกหน่อยมันไม่แดงซกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมอดหมดแล้วอ่ะ
ซกหน่อยซกหน่อยเออ ไปเป่าขี้มันออกเป่าขี้มันออก
อ่ะ
ไม่ร้อนเลยไม่ร้อน ไม่ร้อนไม่ร้อน บาจีบาจี
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
แบมือมาสิโอ้ไม่ร้อนนี่
ร้อนไหม
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดในโลกเพีย